ล่าสุดนายกลุยอีสานพร้อมประกาศข่าวดีแจ้งวันเวลาชัดเจนแจกคนละหมื่น สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 30 มิถุนายน 2567 และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลข่าวสารในวันนี้คืบหน้าสำหรับการแจกเงินคนละ 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งมีข่าวดีมาฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะหลังนายกลุยภาคอีสานในส่วนของรายละเอียดเดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันในคลิปนี้ซึ่งแน่นอนก่อนรับฟังข่าวสารก็ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะซึ่งก็เข้าเรื่องกันเลยนะคะสำหรับโครงการแจก 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตทางนายกรัฐมนตรีแจ้งข่าวดีประกาศชัดได้เงินปลายปีนี้แน่นอนนะคะล่าสุดนะคะนายกรัฐมนตรีนะคะนายเศรษฐาทวีสินนะคะก็ได้ประกาศความชัดเจนนะคะระหว่างการลงพื้นที่ภาคอีสานถึงความคืบหน้าโครงการเติมเงินผ่านกระเป๋าเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะคะยืนยันว่าปลายปีนี้พ่อแม่พี่น้องคนไทยจะได้รับเงินคนละ10,000 บาทแน่นอนซึ่งก็เป็นการยืนยันจากทางนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะว่ายังไงพ่อแม่พี่น้องคนไทยก็ได้รับเงินกันแน่นอนนะคะบางท่านก็ถอดใจกันไปแล้วว่า ไม่ได้แน่นอนนะคะบางท่านก็ยังมีกำลังใจยังเชื่อมั่นในทางรัฐบาลนะคะว่าจะมีการแจกเงินจริงๆนะคะซึ่งล่าสุดนะคะทางช่องก็นำข่าวมาบอกต่อนะคะยืนยันเช่นเดียวกันนะคะสำหรับข่าวสารความคืบหน้าจากทางคุณอนวัฒน์จัดให้นะคะล่าสุดก็ได้มีการไลฟ์สดพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องนะคะซึ่งก็มีพ่อแม่พี่น้องนะคะได้สอบถามถึงเรื่องเงินหมื่นนะคะรวมไปถึงเรื่องต่างๆด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าล่าสุดทางคุณอนวัฒน์จัดให้นะคะชี้แจงสำหรับเรื่องเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตอย่างไรบ้างนะคะซึ่งก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องไม่มากก็น้อยนะคะเพราะบางท่านนะคะได้รับฟังข้อมูลคลาดเคลื่อนนะคะซึ่งสำหรับข้อมูลจากคุณอนุวัฒน์จัดให้นะคะก็ถือว่าเป็นข่าวที่น่าเชื่อถือได้อยู่แล้วนะคะเชื่อมั่นได้นะคะเดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวสารพร้อมๆกันเลยนะคะวันนี้ค่ะ
ผู้สูงอายุได้ 3,000 ไม่จริงครับ ยังเป็นขั้นบันไดอยู่นะแม่จ๋ายังเป็นขั้นบันไดจ้า <laughs> กลัวไม่ได้ เอาอย่างนี้ทำมาหากินดีกว่า ในการพิจารณางบประมาณปี68การพิจารณางบประมาณแต่ละปีก็ได้แต่ละปีเนี่ยเขาก็จะมีกรรมาธิการเนาะกรรมาธิการก็คือมาแต่ละพรรคนี่แหละมาร่วมพิจารณาว่าเฮ้ยงบตัวนี้มันสูงไปไหมมันจริงไหมมันอะไรขอรายละเอียดมาดูซิแล้ววันนั้นเนี่ยรายละเอียดของไอ้งบดิจิตอลวอลเล็ตที่ขอสูงถึง 150,000 ล้านเนี่ย มันอธิบายรายละเอียดน้อยมาก ซึ่งเขาก็เลยเอาแขวนคำว่าแขวนคือเอารอไว้ก่อนก่อนจะพิจารณาให้ไปเอาเอกสารมาใหม่ เข้าใจไหมฮะแล้วอ่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ไปทำเอกสารมาใหม่แล้วก็มายื่นให้พิจารณาใหม่ถ้ายื่นแล้วพิจารณาก็ลุยต่อไปได้ ถูกไหม ถึงเรียกว่าแขวนไงแต่มันมีทางที่ มันจะไปต่อได้ ถูกไหมครับ ไม่มีแล้วจ้าแม่จ๋าไล่ละพันคุณติ๊กผมไม่รู้แม่หรือเปล่านะผมขออนุญาต เล็กเล็กพี่เล็ก ไม่รู้จะเรียกยังไงแล้ว ซื้อสลากออมสินไม่ได้ครับ ช่วยแค่ทำปุ๋ย ไม่มีเงินเอาไปซื้อปุ๋ยจะทำยังไง ก็ต้องทำใจครับเพราะมันเป็นมาตรการที่ออกมาแล้ว ไร่ละ500ได้ไหมคะ ไร่ละ500ไร่ละ500มันคือมาตรการอะไรขอเพิ่มรายละเอียดยาวกว่านี้หน่อยได้ไหมครับบางทีตอบไปกลัวผิดนะ ชาวนาเขาไม่อยากได้ปุ๋ยเราก็อยากได้ตังค์เอาไปทำอย่างอื่นผมเข้าใจครับ แอปทางรัฐจ้า แจกคนละครึ่ง 3,000 ไม่มีครับคนละครึ่ง 3,000 เฮ้ยหนุ่มทานผลไม้หรือยัง จริงๆมีนะครับมีองุ่นแต่ผมมองว่าองุ่นมันหวานก็เลย ออกไปแล้วทำไรก็ไม่เป็น ใช่ ช่องคุณวัดข้อมูล ชาวบ้านเขาเชื่อถือคุณเยอะระวังพวกแอปเงินกู้นะครับปลอมหมดนะครับแอปทางรัฐจ้า คือบางทีผมบางอันผมไม่ได้ลงบางข่าวผมขอโทษนะเพราะว่า มันยังไม่ final เนาะมันยังไม่ได้สรุปชัดเจนไงแต่ทีเนี้ยคนถามมาเยอะอย่างล่าสุดที่ผมลงอ่ะเข้าไปดูก็ได้นะครับช่วยเหลือ ค่าน้ำมันเบนซิน กับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนละ120 บาท3 เดือน ถูกไหมครับ ทีนี้นโยบายเนี้ยมันเป็นการเสนอจากกบง.เนอะคณะกรรมการเรื่องของพลังงานนี่แหละ แล้วมันต้องเสนอผ่านอะไรมันต้องเสนอผ่าน ผอมลงหรือเปล่าผอมลงแต่มีพุงเสนอผ่านครม.ก่อนไงครม.ต้องเห็นชอบก่อน ถูกไหมซึ่งตอนนี้ครม.ยังไม่เห็นชอบแต่คนก็ถามว่าได้เมื่อไหร่ได้อะไรยังไงต้องทำยังไงบ้างซึ่งผมก็เลยต้องจำเป็นต้องลงไปดูคลิปล่าสุดก็ได้นะว่าขอโทษนะครับมันต้องรอให้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบก่อน เข้าใจไหมฮะ รอให้เขาเห็นชอบก่อนนะถึงจะใช้ตุลาถึงธันวาได้ ผมก็เลยยังไม่ได้ลงแต่สุดท้ายก็ต้องลงเพราะว่าคน inbox เข้ามาถามเยอะเลย เงินบัตรประชารัฐได้เดือนนี้เท่าไหร่ ได้ปกตินะครับ ใช้ปุ๋ย แต่ไม่มีทุนเลยทำไง ก็นั่นแหละฮะไม่รู้ทำไมรัฐบาลไม่ช่วยชาวสวนบ้าง แหมถ้าช่วยหมดทุกกลุ่มเอาอย่างนี้มันก็จะมีมาตรการชาวสวน หลายๆมาตรการที่ออกมาก่อนหน้านี้ก็มีนะครับ รอดูมาตรการอื่นๆที่เขาจะให้ตามมาก็ได้นะเพราะว่าบางทีเขาอาจจะคิดของเขาแต่เขาบอกทีละอย่างไงเข้าใจไหมฮะ เงินชราภาพจะได้ตอนอายุ60เขาให้เป็นขั้นบันไดครับ6 7 8 พันอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมฮะ ผมโดนเรียกเงินคืน ใช่ มีโดนเรียกเงินคืนนะครับเรื่องของเงินเยียวยาบางส่วนจะถูกเรียกเงินคืนนะครับถ้าเขาไปตรวจสอบย้อนหลังว่าเอาสรุปแล้วคุณไม่ได้อยู่ในกลุ่มนั้น
ก็จบไปแล้วนะคะกับการอัปเดตความคืบหน้าของการแจกเงินคนละ 10,000 บาทนะคะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะอดใจรอนะคะจะมีการให้ลงทะเบียนสำหรับร้านค้าและยืนยันตนสำหรับประชาชนกันแล้วนะคะคอยติดตามข่าวสารกันไว้ทางช่องนะคะแน่นอนจะมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องตามลำดับนะคะไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆซึ่งแน่นอนก่อนที่จะจบคลิปนะคะฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารกันไว้ด้วยวันนี้ทางช่องขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ